เขาบอกว่ารถจีนไม่ดีฮะ อย่าไปอย่าไปขี่อย่าไปซื้อใช้ เออนี่โอ้โหแค่จอก็ไม่ดีละโอ้โหจอสีโอ้ย ที เอฟ ที ก่อนไปดูคลิปฮะเพื่อนๆคิดว่ารถคันนี้น่าใช้ไหม ถ้าจากที่ดูรีวิวของคนอื่นมา อันนี้คือผมยังไม่ได้ทดลองนะ เดี๋ยวทดลองมาแล้วแล้วเดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกทีหนึงแล้วกัน อ่าเดี๋ยวเราขโมย Zontes สามหกแปด จี ของเกมไปลองขี่เล่นในเมืองดูนะฮะ ไปดูกันว่าเป็นไงบ้างกับการขี่ครั้งแรก เอื้อเดี๋ยวคอมดูก่อนเลยนะ ความแป๊บ ก็เบา โอเค เดี๋ยวเราลองไปขี่เล่นดูฮะ อันนี้เป็นการขี่ครั้งแรกของผมเลยนะกับคันนี้ครั้งที่แล้วเราขี่ สามห้าศูนย์ อี เนาะ ที่ลองไป เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เฮ้ย เออบิดนิดเดียวแล้วมันขึ้นเลยอ่ะ โอ้ดีว่ะ แล้วถ้านั่งแขนกว้าง โอ้โหโช้คจะค่อนข้าง firm ฮะ มันจะออกแบบ หนึบๆแข็งๆ เดี๋ยวลองลูดดู ปึ๊บ อ่าโช้คหลังจะ เหมือนเหมือนแบบ นิดนึงอ่ะมันกระด้างนิดนึงแต่ก็โอเคนะแล้วก็ แฮนด์บาร์ ผมรู้สึกว่า มันขี่สบายมันขี่สบายอันนี้คือมันกว้างแล้วก็พอดีโยกง่ายฮะ ดูเหมือนแบบรถใหญ่แต่โยกง่ายมากแล้วก็บิด โอ้โหพุ่งพุ่งมากพุ่งมาก โอ้โหดีเลยอ่ะไม่คิดว่ามันจะ ดีขนาดนี้ปึ๊บ เอ บี เอส เป็นไงเดี๋ยวลองแป๊บหนึ่งนะฮะขอลอง เอ บี เอส หน่อย อ้าวไอ้เกม ไอ้เกมปิด เอ บี เอส เดี๋ยว แต่ข้างหน้าเนี่ยนะจะไม่ได้ปิดแต่ข้างหลังเนี่ยปิด อ๋อโอเคมันทำงานทำงาน smooth อยู่นะ แล้วก็ มันมันลูดเนี่ยอย่างอย่างเงี้ยมันลูดลึกขึ้นได้เลยมันสบายมากๆฮะ แหมเห็นคอสะพานแล้วอยากโดดแต่ว่าคนเยอะครับอึ๊บปึ๊บ อืมเออโช้คโอเคนะผมว่านิ่มเลยนิ่มเลยแล้วก็เดี๋ยวลอง เหยียบเหยียบเป๊กดูสิอ๋อเป๊กพอจะเป็นทางดิน เฮ้ย ถ้าขี่มันโอเคมากเลยอ่ะมัน มันใช้ได้เลย ถ้าเผื่อเราเหยียบตรงข้างหน้าตรงนี้นะมันจะค่อนข้างใกล้ไป อ๋อเดี๋ยวขอ อ่าก็โผล่ออกมาถนนใหญ่เรียบร้อยแล้วฮะ ไปลุยกัน ก็เมื่อกี้ครับหลังจากที่ เราได้ขี่ออกมาหน้าซอยนี่บิดแล้วมันขึ้นเลยนะอ่ะผมไม่ได้ดูใหม่นะฮะเพราะว่าขอใช้สมาธิในการขี่ ทั้งเบรกเออโอเคมันเอาอยู่นะแล้วก็ ในเมืองณตอนนี้ผมรู้สึกว่าเบาะมันนั่งสบายมากๆครับ เบาะอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยนั่งแบบพอดีกับก้นเลยผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนพอยืดขา สุดพอดีเลยครับโอ้วางขาสบายมากถ้าเดินทางไกลเนี่ยบอกเลยเลยว่าดีมากตอนนี้ขี่อยู่ที่ แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะผมรู้สึกมันนิ่งมากๆแต่ถ้าเท่าที่ดูจากสเปคแล้วนะฮะ อันเนี้ย มันมันลุยได้ดีกว่าอ่าสกูตเตอร์แบบทั่วไปเนาะเพราะมันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> รถเยอะเวลาพูดแล้วมันต้องใช้สมาธิ เอส ยู วี Bike เออแล้วก็เป็นแบบกึ่งกึ่ง Adventure ด้วย <laughs> มองมองกลัวกล้องหาย ก็ถ้า feel ขี่ในเมืองผมว่ามันโอเคนะแต่มันจะมีช่วงแรกๆอะที่รู้สึกว่าบิดนิดนึงแล้วมันมามันมัน torque มันค่อนข้างหนักแล้วก็จะมีแบบอารมณ์แบบเขาเรียกว่าอะไรนะสายพานดึงๆนิดนึงเนาะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนี่เลยฮะ เรื่องขาเนี่ยผมวางได้สบาย สองข้างเลยก็จะถึงไปปลายเท้าแต่ว่า เบาะมันค่อนข้างกว้างครับ วิธีการก็เหมือนเดิมครับคือเราสไลด์ก้นมาข้างหน้าเนาะแล้วก็วางขาสองขามันจะโอเคถ้าเป็นในส่วนของท่านั่งนะผมว่าสบายมากๆครับแล้วก็แฮนด์บาร์กว้างมันทำให้ควบคุมรถได้ง่าย รถ ถ้าเทียบน้ำหนักแล้วผมรู้สึกว่าอ่ามันก็ยังยังไม่ได้หนักมากครับเป็นไซส์สกูตเตอร์บิ๊กสกูตเตอร์ธรรมดาแหละฮะ แล้วก็อ่าเรื่องล้ออะไรเงี้ยครับที่มันให้มาเป็นล้อซี่เป็น tubeless ด้วยมันทำให้รู้สึกเวลาตอนลูดเนี่ยจะดีขึ้นมากๆเลยครับลูดหลุมอะไรพวกนี้เนาะ แต่อย่างที่บอกฮะเบาะมันกว้างเวลาตอนเราสไลด์ก้นในเมืองเนี่ยถ้าเผื่อยังไม่ชินแบบผมเนี่ยเพิ่งมาลองขี่เบาะมันค่อนข้างหนึบครับ มันมันมีมันเป็นข้อดีเวลาตอนเราไปลุยนะฮะถ้าเบาะหนึบๆอย่างเงี้ย มันจะ grip รถได้ค่อนข้างมั่นคงแต่มันก็แลกกับเวลาตอนในเมืองถ้าคนเตี้ยๆอย่างเงี้ยมันจะสไลด์ก้นค่อนข้างยากฮะ แต่รถมันเบาครับเบามากเบาจริงขนาดผมตัวเตี้ยๆเนี่ยยังคุมรถอยู่สบายเลยแต่ไอ้พวกเรื่องฟังก์ชันอะไรที่มันอยู่หน้าไมค์พวกเนี้ย ผมจะไม่เล่นให้ดูนะเพราะว่าผมว่าหลายช่องเล่นไปหมดแล้วแล้วก็ตอนนี้หน้าปัดอะไรพวกเนี้ยทุกคนน่าจะพอทราบกันอยู่แล้วเนาะอันนี้เรามาพูดถึง feeling การขี่ในเมืองแล้วกัน อ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองเลาะๆมุดๆดูนะ กลัวกลัวกล้องกลัวกล้องจะไปโดนรถคนอื่น คือถ้ามุดอ่ะจริงๆมันมุดง่ายแต่กล้องกล้องผมมันค่อนข้างยาวเนาะ ปรื๊ด เดี๋ยวเราไปยูเทิร์นข้างหน้าก็ได้ โอ้โหรถเยอะเลย พอเวลารถมันสูงแล้วเนี่ยมันทำให้เรามองแบบทัศนียภาพเห็นได้เยอะมากขึ้นครับ มันมองได้ไกลมากขึ้น อารมณ์เหมือนผมกำลังขี่ ห้าร้อย เอ็กซ์ ของผมเลยฮะ มันมองได้ไกลจริงๆแต่แอบเบากว่าแล้วก็ขี่ในเมืองเนี่ยไม่อึดอัดครับด้วยความที่เราไม่ต้องกำคลัตช์มันก็ไปได้แบบสบายๆนะ ยูเทิร์นยูเทิร์นได้ไหมขอยูเทิร์นหน่อย เนี่ยแล้วความเร็วต่ำเห็นไหมว่า มันก็ประคองได้แบบง่ายๆครับ เออดีนะผมว่ารถเขา balance มาดี อ่าเดี๋ยว แทรกเขาหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พอเปิดแล้วมันมาเลย รถค่อนข้างเยอะครับเดี๋ยวลองดูว่าเออ เราลองเปิดไปนะว่าศูนย์ถึงร้อยมันจะได้ไหมไม่น่าจะได้ครับ ได้แค่นี้แหละ โอ้แต่เปิดมาแป๊บเดียวนี่คือแปดสิบแล้วนะ อ่าไม่ไม่ไม่ดีกว่าฮะมันไม่ปลอดภัยเราไม่ลองอะไรอย่างนั้นดีกว่าเนาะเราค่อยๆไปดีกว่า <laughs> อ่า ก็เอา feeling ในการขี่ในเมืองเลยนะณตอนนี้ feeling มันดีมากครับ มันคุมง่ายถามว่าถามว่าเท่ารถคันเล็กไหมถามว่าเท่ารถพวกเวฟรถบ้านอะไรไหมไม่ครับแต่มันรู้สึกปลอดภัยเวลาตอนเปิดเนี่ยฮะถ้าเราซอกแซกมาแล้วเราเปิดมันหนีได้เลยมันไม่ต้องรอรอบแล้วก็ไปเที่ยวกับ อ่า touring class ใหญ่อย่างห้าร้อยหรือว่าใหญ่กว่านั้น อันนั้นเวลาเลาะในเมืองเนี่ยเหนื่อยกว่าเยอะครับ นี่คือมันเป็นรถที่แบบชิลๆเลยนะสบายๆแล้วก็ชิลตัดลมข้างหน้าเนี่ย ตัดได้ค่อนข้างโอเคมากๆตัดได้ดีเลยแหละมันไม่ปะทะอกอันนี้ขนาดเราปรับต่ำสุดนะแล้วก็ลมจะอยู่ประมาณชิวหน้าเราพอดีเลย คือเวลาเปิดเนี่ย มันรถมันจะแบบมีอารมณ์แบบ ยุบยับขึ้นนะแบบฮึบฮึบเนี่ย เนี่ยเอาจริงๆถ้าเผื่อเรา ดึงดีๆนะ กระตุกเบรกหน้าแล้วก็ดึงช่วยแล้วก็เปิดคันเร่งเนี่ยยกล้อได้สบายเลยเนี่ย เอาไว้แบบหลบหลุมโดดเนินอะไรเงี้ยโอเคมากเลยเนี่ยอยากลองจริงๆแต่ไม่น่าจะลองได้ฮะ กลับเข้าข้างในหมู่บ้านดีกว่า นี่ฮะตามคอสะพานอะไรพวกนี้ <laughs> เออ <laughs> มันโช้คมัน rebound แบบเออมันซับแรงได้โอเคเลยนะเมื่อกี้โดดเบาๆไม่ได้ไม่ได้โดดแรงมาก เอ้ยดีดีดีแล้วก็เดี๋ยวเรามาลอง อ่า full lock กันหน่อยดีกว่า อ่ะเดี๋ยวลอง full lock กับถนนแคบๆเนี่ยฮะหน้าบ้าน มันคุมรถง่ายง่ายแบบง่ายมาก ง่ายแบบโอ้โห เบาอะเบาแล้วมันใช้คันเร่งค่อนข้างแบบ พอดีมัน smooth อันนี้คือหักหักสุดแล้วนะ ดีอะโอเค ประมาณนี้ฮะ สลาลมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงถ้าเผื่อ full lock ได้เบาขนาดนี้สลาลมง่ายแน่นอน ถ้าดูตรงหน้าประกับแฮนด์เนี่ยไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรก่อนเลยเพราะว่าปุ่มอะไรเยอะแยะเนี่ยรถขนขิงจริงๆ ให้มาเกินเกินมากๆฮะอ่าดูในใต้เบาะนิดนึงแล้วกันนี่ฮะดูความกว้างกว้างมากๆเฮ้ยอ๋อโอ้โหเพิ่งเห็นมีไฟด้วย ถ้าเวลาวิ่งไกลๆตรงนี้มันจะอุ่นๆหน่อยใช่ไหม สามห้าศูนย์จะเบากว่า
อันนี้ร้อนกว่า
อันนี้ร้อนกว่านิดนึง เครื่องมันน่าจะใกล้เนาะ อ่า ก็ถ้าเผื่ออะไรที่มันทนความร้อนไม่ได้ก็เอามาไว้ข้างหลัง แค่นั้นจบง่ายๆ ประมาณนี้ ข้างหน้าก็ใส่พวกเต็นท์พวกของเสื้อผ้าอะไรไป เซ็ตข้างหลัง แล้วก็ฝั่งฝั่งเนี้ย สวย เท่เลย เขาบอกว่ารถจีนไม่ดีฮะ อย่าไปอย่าไปขี่อย่าไปซื้อใช้ เออนี่โอ้โหแค่จอก็ไม่ดีละ โอ้โห จอสีโอ้ย ที เอฟ ที โอ้แย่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 โอ้ดูทรงเชียร์แลนด์อุ้ย เหลือสูงเกิน สูงงี้มันลุยสบายเกินไป มันไม่สนุกนะ ผมยังไม่ได้เดินทางไกลนะ ผมลองถามเกมดีกว่าว่า feeling ตอนที่ขี่เดินทางไกลอ่ะมันเป็นยังไง ดีไหม
ขี่ดีนะไม่ค่อยรู้สึกว่าเหนื่อยเพราะว่าชิลมันก็ช่วยแบบช่วยเราได้เยอะเหมือนกัน
อ่า
ช่วงล่างก็ support ได้ดีเราสามารถปรับได้ด้วยนะโช้คหลังอ่ะปรับได้สองจุดคือ preload แล้วก็ rebound
อืม
ปรับให้เข้ากับน้ำหนักแล้วก็เข้ากับถนนที่เราใช้
โช้คมันกูรู้สึกว่ามัน feel กระชับค่อนข้างกระชับเลย มันจะไม่ smooth ไม่นิ่มเหมือนแบบอ่าค่ายดังๆนะ
อืม
ทั้งสองตัวเลยตั้งแต่ สามห้าศูนย์ อี ละ
ใช่ใช่
top speed top speed เป็นไงบ้าง อันนี้กูไม่ได้ลอง
top speed เคยได้ร้อยห้าสาม
ร้อยห้าสิบสาม
ใช่
สุดยัง
ไปต่อได้นะ
ไปต่อได้ งั้นก็แสดงว่ามันความเร็วความเร็วปลายใกล้เคียงกับไอตัว สามห้าศูนย์ อี ถูกปะ
ไปได้อีกแต่ไปในความรู้สึกคือไปได้ช้ากว่าสามห้าศูนย์ E
อ่าเพราะว่าง่ายๆเลยไอเนี้ยมันเป็นรถ
ประมาณนั้น
adventure มันจะสูงกว่า แล้วก็เรื่อง aerodynamic มันจะน้อยกว่าพวกไอตัว สามห้าศูนย์ อี สามห้าศูนย์ ดี
ใช่ใช่ใช่
ตัว D ก็จะจะจะเพียวหน่อยก็จะแรงแรงกว่าอีก
อ่าใช่ใช่เลยเพราะว่าตัว E เคยขี่ได้ประมาณร้อยหกสิบสองร้อยหกสามประมาณเนี้ย
อืม
อืม
แต่ไอช่วงเวลาเดินทางถ้าเผื่อสักประมาณร้อยสิบร้อยยี่สิบแล้วเผื่อแซงไปร้อยสามร้อยสี่กระชากขึ้นเลยไหมเหลือเลยใช่ไหม
เหลือ เหลือเลยเหลือเลย
เมื่อกี้เท่าที่ลองมุดในเมืองมันมุดง่ายนะมันมุดง่าย
พูดง่าย
หน้ามันหน้ามันสบายเลย
อ่า
ไอตอนขนของมึงขนของไปเยอะปะ
เต็มเบาะเต็มเบาะเลยนะ
เต็มเบาะมีมัดไหมมีมัดอีกไหม
เต็มใต้เบาะ มีมีด้วยมีด้วย
ก็ไม่น่าจะรู้สึกอะไรเนาะกับเครื่องประมาณสามร้อยหกสิบกว่าๆอืม
แทบไม่มีผลนะ อืมนิ่ง
เพราะซีซีมันค่อนข้างเต็มด้วยเนาะ
ใช่เต็มเลยอันนี้เต็ม
เอออีกอีกเรื่องนึงอีกเรื่องนึงเห็นเอาไปลุยเป็นไงบ้างวะตอนเอาไปลุย
มันมากด้วยด้วยที่ว่าช่วงล่างมันสูงอ่ะมันก็เลยแบบเออมันมันรูดง่ายแล้วก็มันมีตัวที่วางเท้าที่เอาไว้สำหรับยืนด้วย
อ่า
เวลาเจอหลุมเจออะไรเงี้ยมันมันรูดมันยืนแล้วก็สามารถรูดผ่านได้เลย
อ๋อก็คือไอ้เป็กไอ้เป็กตัวนี้ที่เมื่อกี้ที่เราเอามาเหยียบเหยียบเล่นๆเนาะไอ้เป็ก
อ่า
ตัวแรก
ใช่ใช่ใช่
นี่ตัวนี้อันนี้สำหรับคนซ้อนไม่เกี่ยวกันแล้วเป็กตัวนี้ก็ดึงออกมาเป็นหนามได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าดึงออกใส่ยากป่าวะ
ต้องถอด มันต้องต้องขันน็อต
อ๋อถอดน็อต ถอดถอดน็อตข้างล่างอ๋อแล้วลุยฝุ่นเห็นเขาชอบไปฟรีๆกันมันท้องมันมันหนักขนาดฟรีทิ้งเยอะเลยขนาดนั้นเหรอส่วนใหญ่ที่เห็นเขาเอาไปเขากระโจมกันอ่ะเขาไปชูดกลางเนินเอยเออกลางเนินมันก็เลยแบบไม่มีแรงเฉื่อย
อืม
ไอตอนที่มึงเอาไปอ่ะเอาไปขี่ขึ้นเนิน
อ่า
ตั้งแต่ตีนเนินเลยขึ้นไปอัดขึ้นไปอ่ะ
อ่า
ก็ลื่นสบายปกติใช่ไหม
สบายเลยคือกำลังเครื่องมันเหลืออยู่แล้วอะต่อให้ชันแค่ไหนมันก็ขึ้นได้
อืม
แต่อยู่ที่การคุมด้วยนะว่าเออแบบเจอทรายเจออะไรหินกลางเนินหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ขึ้นเขามีผลไหมเวลาขึ้นเขาทางทางดำปกติเลยเนี่ย
อืม
ถ้าทางแบบชันๆยาวๆเนี่ยความกำลังลดลงไหมค่อยๆลดลงเหมือนรถเล็กปะ
แทบไม่ลดนะคือ
ถ้าไม่ลด
คือ เนินชันๆที่เรากำลังขึ้นนะเราสามารถชูดแซงขึ้นมาให้ได้อีกนะ
เอากระชากขึ้นได้อีก
ใช่
เออดีแล้วความสูงประมาณเนี้ยเวลาตอนเทโค้งมีผลไหม
ไม่มีไม่มีเลยรู้สึกว่าเทโค้งนี่ได้ลึกมากเลยนะ
ก็ไม่มี เหลือๆสบายๆกับยางเดิมอันนี้ที่เขาให้มาเป็นยางกึ่งด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ของ ซี เอส ที
อ่ายางกึ่ง ซี เอส ที
แต่ตัวนี้หนึบจริงอันนี้ลองละได้ test มาแล้ว
เออแล้วก็เอออันนี้มันให้ option มาค่อนข้างเยอะมันเป็นรถกึ่งๆนะเรียกว่า เอส ยู วี ยู วี Bike ก็ได้นะ
อ่า
เป็น Adventure กึ่งๆอ่ะมันสามารถปิด เอ บี เอส ได้ด้วย
ปิดเฉพาะล้อหลังนะ
อ่าเป็นมาตรฐานเป็นมาตรฐานของทั่วโลกที่เขาใช้กันปิดแค่ล้อหลัง
ใช่ อืมแต่ล้อหน้าปิดไม่ได้
เรื่องเติมน้ำมันเติมน้ำมันใช้น้ำมันอะไร
ใช้น้ำมันมรกต
ใช้มรกตเอามาทอดกินอร่อยดีอะไรอ่ะ
ครับ ใช้เติมเก้าห้าเขาบอกว่าเก้าห้าดีกว่า
เก้าห้าดีสุด
ใช่หรือถ้าแบบมีตังค์หน่อยก็เบนซินไปเลย
อ่า อ่าถ้าเก้าห้าก็จะสามห้านะ
ประมาณนั้น
อ่า
สามห้าสามหกประมาณนี้
อ่าถ้าเก้าหกอ่ะ ห้าสี่
เก้าห้าสี่สิบห้าเหอะ
เก้าเจ็ดหกสาม จริงๆเขาแนะนำให้เติมเก้าห้าแต่
เก้าห้า
สามารถเติมอย่างอื่นได้ อี ยี่สิบได้ปะ
ไม่เคยลองแต่คิดว่าได้แต่ว่าไม่แนะนำดีกว่า
อ๋ออันนี้เขาไม่แนะนำ
อืมทางทางศูนย์ไม่แนะนำนะ
อ่า ทั้งเก้าหนึ่งแล้วก็
คือ
อี ยี่สิบเลย
ประมาณนั้นคือเก้าห้านี่น่าจะเหมือนกับถูกปรับจูนมาเกือบเมืองไทย
อ่า
ดีที่สุดแล้วตอนนี้
อ่า
ประมาณนั้น
ไม่ใช่เก้าห้าธรรมดาด้วยบ้านเราแก๊สโซฮอล์เก้าห้า
อืม แค่โซฮอ
สรุปประมาณนี้ฮะสำหรับความเห็นของพวกเราทั้งสองคนกับ สามหกแปด จี มันบันทึกได้เท่าไหร่วะ
พันแปดสิบมั้ง
อ๋อกล้องหน้ากล้องหลังมันดูแบบ real time ได้เลยใช่ไหม
ดูได้แต่ว่าเฉพาะตอนจอด
อ๋อ อ๋อนี่ไฟล์
อืม สมมติสมมติ
มันบันทึกรวมกันแล้วทั้งหมดก่อนที่มันจะวน loop ได้กี่นาทีวะ
มันรอบละนาทีเดียว
รอบรอบละนาที
อืม
เฮ้ยกลางคืนก็โอเคนะชัดอยู่
อืม วิ่งในหมู่บ้านนอนกลางคืน
อืมชัดอยู่นะ เพราะว่าหมู่บ้านมึงค่อนข้างมืดมืดเลยแหละ มองไม่ค่อยเห็นว่าจอมันสะท้อน
อืมต้อง ถ่ายในร่ม
อืม แล้วก็ดึงไฟออกมาได้ฮะ
ดึงได้แต่ต้องมีแอป
มันจะยุบขนาดปักเลยเหรอวะ
ไม่บางคนชอบไปโดดแบบบ้าๆไอ้นี่มีที่ชาร์จแบตด้วยนะ
อ๋อ โดดแบบเต็มที่นะ มีชาร์จแบตอีกเหรอ
มีช่องชาร์จแบตตรงนี้
อ่า
ต้องแป๊กออกบอกว่า
ช่องชาร์จแบตคือช่องชาร์จแบตที่จะเข้าเข้าตัวรถใช่ไหม
แบตรถเลย ใช่แบตรถเลย
เพราะปกติถ้าเผื่อเราไม่ได้ใช้รถนานๆ แบตมันสตาร์ทไม่ติดเราต้องถอดแบตแล้วก็ออกไปทำเนาะ
นี่ไง
อ๋อ คล้ายๆรูนี่เลยว่ะ เออ รูที่มึงบอกเมื่อกี้อะไรวะโลรูโน้ตบุ๊ก อ่า แล้วก็ฟิวอะไรอยู่ตรงนี้ฮะ ก็คือถ้าเผื่อปกติเวลาแบตรถหมดไอ้พวกแบต automatic อะไรพวกเนี้ย เราจะต้องถอดออกไปชาร์จเนาะถอดแบต แต่อันนี้ไม่ต้องครับ เขาใส่ใจมากเลยนะ มันมีรายละเอียดแบบเล็กๆน้อยๆ ค่อนข้างเยอะเลยนะ ถ้าเราจะมาไล่ดูกันจริงๆอ่ะ เออ ก็เสียบชาร์จตรงนี้ได้เลย อ๋อ อะแดปเตอร์เป็นอย่างนี้เลย
มันเหมือนโน้ตบุ๊กเลยถ้าถ้าถ้านี้ไม่มีก็ใช้ของโน้ตบุ๊กได้เลย
เออ
เนี่ยเสียบเข้าตรงนี้
อ๋อ ก็เสียบไฟบ้าน
ใช่
อ่า
เวลาไม่ได้ขับรถนานๆอะไรอย่างเงี้ยเสียบเข้าตรงนี้
เออ ดีว่ะ
ชาร์จกระตุ้นแบต
เฮ้ย ดีว่ะ อย่างนี้คือเราก็ไม่ต้องจอด เอ้ย ไม่ ไม่ต้องสตาร์ท ไม่ต้องสตาร์ทก็ได้ แต่ควร ควรจะสตาร์ทให้น้ำมันเครื่องมันได้ทำงานหน่อยเนาะ
อืม
ถ้าเผื่อจอดนาน เออ ดีว่ะ ดีดี เดี๋ยวมาดู ground clearance ของคันนี้ฮะ เดี๋ยวให้เกมลองนั่ง เออ ไม่ยุบนะ เกมสูงเท่าไหร่วะ ร้อยหกแปด เออ ขาก็ถึงสองข้างเลยนะ ไปปลายขา สบายๆเลย แล้วก็ ground clearance ยังเหลือค่อนข้างเยอะเลยนะ ถ้าเอาเทียบกับ ห้าร้อย เอกก็ได้ คือเหลือเยอะ เหลือเยอะมาก เยอะเลย แต่ขาก็ถึง แล้วเวลาวางขาเหรอวะ ถ้าเผื่อของมึงอะ ลองวางขาหน่อยข้างหน้า เออ ก็ไม่พับมาก แต่ ground clearance เหลือเยอะ สบายสบาย เนี่ยฮะ จับตั้งรถง่ายมาก เดี๋ยวผมลองเอียงให้สุดเท่าที่ผมจะสุดได้นะ เอาจริงๆคือมันสามารถเอียง เอียงได้เยอะกว่านี้ มันรถมันเบาอ่ะ มันเวลาไปลุยแล้วล้มเนี่ย สามารถช่วยตัวเองได้แน่นอน ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลย balance รถ จุดศูนย์ถ่วงค่อนข้างต่ำครับ แล้วก็ดู ground clearance อ่ะ ผมนั่งให้ดูเนี่ย อ๋อ ล้อหน้ามันยุบอยู่ ก็อย่างที่ดูของเกมแล้วกัน จากที่ตอนที่ถ่ายเกมเนี่ย clearance เหลือสูงค่อนข้างเยอะครับ เมื่อกี้ลองเอาไปขึ้นอ่าฟุตบาทแบบเล็กๆ ก็ขึ้นสบายๆครับ กำลังมันเหลือแล้วก็ full lock ก็สบายด้วย ระบบมันเป็นไฟฟ้าหมดเลยอ่ะ พอเรากดปุ่มเดียว ไอ้นี่ก็แงะออกได้เลย แต่ถ้าเผื่อเราปิดไว้อ่ะ ฝาถังน้ำมันมันแงะไม่ได้นะ แล้วก็เวลาตอนเปิดเบาะฮะ นี่ง่าย แล้วมีตัวค้ำด้วย ดี อันนี้ดี แล้วก็เบาะกว้างเลย ใส่หมวกกันน็อกสองใบแบบ แบบ full size ได้เต็ม ได้เต็มแบบสบายๆเลย ถังน้ำมัน สิบเจ็ด ลิตร เออ สิบเจ็ด สิบเจ็ดจุดห้า มีพายกระซิบมาฮะ ถังน้ำมัน สิบเจ็ดจุดห้า ลิตร ก็วิ่งได้ประมาณ ห้าร้อย กว่าโลเนาะ ที่ ที่เกมไปทดสอบมาเท่าไหร่นะ ห้าร้อยสามสิบ คือถ้าเติมทีเดียวแล้วยาวๆเลยนะ ได้แบบมัดของแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลามาวุ่นวายจอด ความเร็วที่เดินทางของเกมใช้ไปเท่าไหร่วะตอนนั้นอะ ร้อยหนึ่งร้อยสิบได้ห้าร้อยสามสิบโล เอ้ยงั้นก็เท่าๆกับไอตัว สามห้าศูนย์ อี ใช่ไหม ใกล้เคียงกัน แต่อันนี้เครื่องจะใหญ่กว่า แล้วก็เมื่อกี้ที่ได้ทดลอง feeling ที่เปิดคันเร่งครั้งแรกอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันมัน torque มันหนัก มันดึง แล้วก็เวลาเปิดอะมันจะมีรู้สึกความรู้สึกแบบยุบยับยุบยับเงี้ย เหมือนเหมือนมันจะดึงอะดึงตลอดเวลา ถ้าเผื่อเราเหยียบเป๊กตรงเนี้ย จุดศูนย์ถ่วงเราจะอยู่กึ่งกลางแล้วก็ค่อนออกไปท้ายกำเบรกหน้านิดนึง เปิดคันเร่งกำแบบกระตุก เปิดคันเร่งอันนี้ยกล้อได้สบายเลย อ่า สิ่งต่อมาฮะที่ผมว่าคนตัวเล็กๆ น่าจะเป็นกังวลก็คือเรื่องการเข็นรถเนาะ ผมบอกแล้วว่าผมตัวเล็กแต่ผมมีกำลังครับ ผมมีกำลังผมแข็งแรง <laughs> คุยเฉย ก็เดี๋ยวเข็นให้ดู อ่า ลองลองยกแบบข้างหลังนะ ลองยกแบบ Enduro ไม่ได้ <laughs> หนัก จะยกเปลี่ยนลายไม่ได้ เดี๋ยวเราลองเข็นดูนะ เข็นอยู่เนี่ยวนตรงเนี้ย เฮ้ย เข็นง่ายนะ เข็นง่าย เข็นง่าย ง่ายเลย ง่ายเลย แต่ก็แอบแอบหนักเหมือนกัน แต่ถ้าเทียบก็ว่าเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวแม่แม่จะเลี้ยวรถเข้าหรือเปล่า แต่ถ้าถ้า เข็นเทียบกับ ห้าร้อย เอ็กซ์ ผมว่ามันเบากว่า เบากว่าเยอะเลย สบายฮะ ก็หายห่วงเรื่องเข็นเข้าเข็นออก แต่ก็ต้องใช้กำลังประมาณหนึ่งเหมือนกัน ลองหมุนไหมฮะ ถ้าเผื่อแบบวงเลี้ยวแคบๆเนาะ หมุน นี่ ก็ได้นะ เอาขาตั้ง แต่ ตัวรถ เออมันค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรเลย